จะกินมะระให้ดู ว่ามันจะขมไหม ออกไหม กินเลยบ่ ไม่กิน ลองหน่อย
บ่อึด ไว้สดๆ มัน
เนียนสักแค่สองอัน
ไปเล่นบ้าน
แต่ตุนใกล้ๆ มันยังแซ่บ
ติดต้มไก่เข้าไป
เปล่านะ
ก็บักขาวนี่แหละ นอนนำกัน
มานำครูไปละ
นอนอยู่ตรงมอนนะ
เดี๋ยว
แซ่บจริงๆ กินเบิด พอดี
ครับ